จ้านี่ยายเทศลูกหน้าผู้ที่ติดตามยาย TikTok ยายเทศอยู่ยายเทศอยู่จังหวัดสุราษฎร์ที่มาที่เขาอันนั้นในปฏิบัติธรรมเขานาในหลวงยายเทศไปโนนมาแล้วถึงถ้าลูกๆสนใจอยากแกมาดูมันช่วยมากลูกก็มีตั้งหกเจดีย์แต่ว่าให้ลำบากมาขึ้นนั้น ยายเทศนั้นอดสาขึ้นไปถึงยอดหกถึงไปนอนได้ถ้าเคยอยากปฏิบัติธรรมมานอนได้ที่ยอดหกมีที่นอนมีห้องน้ำเรียบร้อยแต่อะไรคือแล้วลำบากลูกถ้าเคยอยากทำบุญนั้นเขาไม่มีที่ว่าให้ทำกับไอ้นั่นให้มาดูด้วยตาตัวเอง แล้วก็ให้เขากำลังสร้างถึงใหญ่เทศว่ามันอัศจรรย์มากที่เขาสร้างมันหยดเขาอะลูก ถึงมันขึ้นลำบากหมากันถึงของเขาทำเอาขึ้นไปทำมันลำบากกันถึงยายว่าอัศจรรย์นั้นอยากให้ลูกหลานนั่นที่ว่าเคยสนใจที่ในทางธรรมมันนะอยากให้มาดูแลจัง ถึงเขาทำให้ ลำบากกันถึงผู้ที่มาทำช่วยเขาลูกเขาเหล่ายายกันว่าเขามาทำด้วยจิตอาสาเขาไม่เอาขาจ้างกัน ถึงยายว่าหายเชี่ยวมันสูงกัน ถึงนี้คนที่นั่นนั่นที่ว่าเขาอยู่มานั้นเขาเหล่ายายว่าเขาปลาที่ว่าปลาอาจารย์ที่ทำเขาทำกับความนิมิตเขานิมิตควันมาที่เขามาสร้างได้ถึงยายลูกหลานมาเลด้วยตาตัวเอง ว่ามันทำผันปลื้อมันอัศจรรย์หมากันถึงเขาว่าเขาทำตามนิมิตควันว่าควันทำผันปลื้อผันปลื้อถึงที่ออกแบบปลาอาจารย์นั้นเขาออกแบบเองหมดเลย ถึงยายว่าชาตายจนใจถึงเขาทำเขาหลากข้องไปกับพลายซาริง แต่ว่าแล้วขึ้นแล้วลำบากมากเลยถึงที่ยายมาเขาบอกเลยว่ายายไม่น่าขึ้นรถมันสูงถึงมันลำบาก ทางมันยังไม่เสร็จ แต่ว่าถ้าทางเสร็จมันบายแต่นี่มันยังมีมันมีเป็นบางแห้งเป็นบางช่วงที่หลังแห้งมันก็เรียบร้อยแล้วแต่หลังแห้งมันยังไม่เรียบร้อยยังขึ้นลำบาก ซึ่งนี่ยายว่ายายขึ้นได้ปลื้อน แต่ยายมากับลูกกับหลานเลยฮะซึ่งนี่หลานนั้นว่าบ่ายายมาทรมานไหมแต่ยายสำเร็จลูกขึ้นได้เนี่ยลงได้ได้นอนคืนนึง ซึ่งที่ว่าที่พักนั้นมันเป็น อะไรซาควาเรียมไม่ได้ที่มีน้ำข้างบนน้ำข้างบนอยู่ซึ่งนี่มีที่นอนข้างหลังซึ่งพลาก็อยู่ข้างหลัง
อควาเรียม อยู่หยอดหก
หยดหกกันเลย ไออยู่บายขาหลัวถึงอากาศดีอย่างแรงถึงตอนนี้ลมมันแรง แต่ไม่มีหมอก แต่ว่าอากาศมันดีนอนเห็นดาวหายดาวชัดเจนเลยนี่ที่ยายไปเห็นมัน
อืม
หายถึงยายว่าเนี่ยอยากที่ให้ลูกหลานที่อยากที่สนใจอยากมาเล่จัง ถึงนี่อยากชวนลูกหลานนั่นแหละมาทำบุญนะแต่ว่าแล้วเขาไม่รับทางไอ้ธนาคารเลย เขาอยากให้มาเล่ด้วยตัวเอง นั่นเลยถึงยาย หายากให้ลูกหลานที่ได้เห็นนะ ตึงนี้ยายก็มามีอะไรมากเลยลูกนะอยากที่ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาลูกครอบครัวลูกให้มีความสุขทุกๆคนลูกนะตึงให้สุขภาพแข็งแรงให้ทำหานั้นมีเงินมีทองแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆครอบครัวลูกนะยายเทศขอบคุณค่ะ